คือมันแปรปรวนเราก็แปรปรวนตามอ่ะ
ใช
เออส่งสารแต่ยาย่าที่รับบทเป็นมัทนาไง
ค่ะ
คือเป็นนักข่าวด้วยแล้วต้องเป็นที่รองรับอารมณ์แต่ก็ยิ้มใส่แบ๊วสู้ไง
ใช
เออนะคะอ่ะไปดูดีกว่านะคะพระเอกของเราจะรู้สึกยังไง
่ ค่ะ
feedback ดีไหมคะถูกใจไหมตอนนี้
ครับ
สวัสดีคุณเขตตะวัน
ครับสวัสดีนักข่าวสาวมัทนา
โอ้อยากเป็นยาย่ามากตอนนี้คือละครเรตติ้งดีนะคนชมพี่อ้ำเยอะมาก
ครับ
ว่าเหวี่ยงจริง
ใช่ก็คือจริงๆละครมันก็จะมี character ที่พัฒนาขึ้นน่ะคือจริงๆตอนแรกจะตัวของเกตตะวันก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบ คือเหมือนเขาเจออะไรมาเยอะใช่ไหมครับอารมณ์มันก็จะแบบคือไม่ต้อนรับคนง่ายๆคือเหมือนกับคนที่แบบต่อต้านสังคมอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความน่ารักของของนางเอกความอ่อนโยนของนางเอกที่เข้ามาก็เป็นเหมือนกับการเปลี่ยนแล้วก็รักษาเขาจริงๆก็จริงๆเขาก็เหมือนคนไข้คนหนึ่งที่ได้รับการรักษาดูแลด้วยใจของของนางเอกครับ
ชนะใจไปเนาะตอนนี้กำลังแบบอืม
ครับ ก็ละครสนุกภาพสวยเพลงเพราะและที่สำคัญคือเราดูแล้วก็ ก็ตื่นเต้นเพราะได้ได้มีเรื่องราวของคู่ของพี่ชาคริตก็เข้ามาในเรื่องใช่ไหมครับมีของบอยบอยก็เข้ามาของพี่บอยปกรณ์ก็ ก็เรียกว่ากำไรคนดูนะสนุกด้วยครับ
ค่ะหลายคนชอบคู่อ้ำยาย่านะคะเป็นไงแบบเป็นเหมือนจิ้นเบาๆเล่นด้วยกันแล้วแบบน่ารัก
ครับ ครับ ก็จริงๆมันอารมณ์เหมือน Beauty and the Beast น่ะจริงๆในเรื่องคือ
โหดไปหน่อย
ใช่ผู้หญิงก็จะแบบเหมือนเหมือนลูกแมวตัวหนึ่งที่แบบโดนทำร้ายแล้วทำร้ายอีกแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยลูกแมวเนี่ยกลับมาชนะใจ ของสิงโตหรือของแบบว่าเจ้าชายอสูรอะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีผมว่ามันก็เป็น เป็นมุมที่มันน่ารักของระหว่างตัวละครที่ที่เราพยายามสร้างให้ให้คนดูรู้สึกแบบนี้ครับ
หลายคนจะแซวกับมารกามเทพคุณนัทก็ร้ายมาก
ใช่ครับ
คุณอ้ำก็เหวี่ยงลืมอะไรเงี้ย
ใช่ครับคือเปิดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่ก็จะแบบว่า ทีวีแตกอะครับเพราะเสียงดังกันทั้งคู่ครับ
ได้ได้คุยกันไหมคะว่าเออละครเรามันใกล้กันเนาะอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อ๋อมีมีแซวกันเพราะตอนแรกเขาดูตัวอย่างละครผมเขาบอกหูยทำไมไร้กาดอะโวยวายเสียงดังจังเลย เขาโวยวายผมไงเพราะผมเห็นตัวอย่างละครเขาผมบอกโอ้ยโวยวายดังกว่าผมอีกนะเนี่ย
ก็ถือว่าดูทั้งสองช่องไปเนาะ
<laughs> ก็ดูครับจริงๆละครของคุณนัทก็สนุกเข้มข้นนะแล้วก็คุณนัทก็ก็แสดงดีมากเพราะบทของเขาก็ก็ยากอะมันมีความซับซ้อนในตัวละครเยอะครับ
กลับมาที่ละครเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตเร็วๆนี้นะคะแบบเห็นว่าทำเพื่อการกุศลโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับก็ เอ่อเรียกว่าไหนๆเราทำละครซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่สามเรื่องพร้อมกันใช่ไหมครับนักแสดงทุกคนเราก็เลยอยากจะร่วมทำบุญรวมถึงทีมงานแล้วก็ทางไทยทีวีสีช่องสามด้วยเสื้อที่เรา จำหน่ายเนี่ยก็คือตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไม่หักค่าใช้จ่ายเลยเราก็จะไปซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกให้กับทหารกล้าของเราซึ่งได้ต่อสู้เพื่อปกป้องรักษา ประเทศประเทศชาติของเรามามาอย่างยาวนานนะครับก็ รวมถึงก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยวันที่เจ็ดก็จะมีนักแสดงครบทั้งหมดทั้งสามเรื่องแล้วก็ยังมีศิลปินรับเชิญอีกก็จะเป็น
ไมพิรัต
น้องไม้พี่ลมพร
พิรัตค่ะเอโย มากกี้มากี้
<laughs> ไม้พิรัชนะครับพิรัช
จ่าด้วย
ไม้พิรัชแล้วก็ อี ที ซี
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งทางนักแสดงของเราสามทหารเสือสาวเนี่ยมายาตะวันมนจันทราฟ้ากระจ่างดาวเราก็ได้มีการซ้อมไปแล้วรับรองว่าสเต็ปเนี่ยไม่น้อยหน้า นักร้องอาชีพกันเลยทีเดียวครับ
ไหนๆแน่นอนค่ะแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมติดตามมายาตะวันด้วย
ใช่ครับมายาตะวัน
ของแท้ต้องไม่มีสระอะนะคะ
ใช่ครับคือจริงๆหลายคนก็จะถามว่าตะวันหมายถึงพระอาทิตย์หรือเปล่าแต่จริงๆคือเป็นชื่อเฉพาะเขาเรียกว่าเป็นคำพ้องเนี่ยชื่อเฉพาะก็เลยอาจจะตั้งโดยที่ไม่มีสระครับ
ก็เชียร์คุณเขตตะวันด้วยนะคะอย่าเหวี่ยงน้องนะคะ
ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงช่วงเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงเริ่ม เหมือนเหมือนฤทธิ์เริ่มหมดละเริ่มเจอคนที่แบบเข้าใจแล้วก็รักษาเขาจริงๆก็จะเป็นช่วงซีนที่จะมีเรื่องของดราม่ามีของของความหวานกุ๊กกิ๊กแต่อาจจะมีตอนท้ายที่แบบมีการเข้าใจผิดกันบ้างก็ต้องติดตามชมว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับ ขอบคุณครับ
วันนี้หน้าใสนะเนี่ย
ค่ะ เรามัดผมทรงนี้ด้วยอะ
พักผ่อนเยอะเอ
ทรงวัยรุ่นมากอ่ะ
อ